แอบถ่ายข้างทางเหมือนเดิม จะให้ดูดอกหญ้าเขาสู สวยอีกแล้ว สวยอีกแล้ว โอ้ย นี่ ข้อดีของเมืองนอก ข้อดีของเยอรมัน โอ้ย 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 สวยมากเลย ดูสิ ดู สวยมาก นู่น โอ้ย ให้ดูวิว ให้ดูวิว วิว พี่เรเนอร์ก็จอดคอยเมีย จอดคอยเมีย ให้ดูวิว ให้ดูวิวรอบๆ บ้านหลังโน้นเคยมาเช่าเมื่อหลายปีที่แล้ว มิสเราเบ้ งามหลาย งามหลาย